คุณเจ้านายจ๋า นี่มันคอมเมนต์อะไรกัน ทำไมมันอ่านแล้วมันไม่รู้เรื่องเลย นี่มันคอมเมนต์อะไรคุณเจ้านายจ๋า มันอ่านไม่ออกเลย ฉันนั้นมีคำตอบ เอาจริงๆนะหนึ่งนาหนึ่งนาทีเนี่ย ผมให้ผู้ชมฟังอะไรเนี่ย ผมไม่พูดคำหยาบแล้วกัน โอเคก็ขออภัยที่เสียเวลาไปตั้งหนึ่งนาทีได้ฟังหมาป่าเดียวดายของผมที่มันหนึ่งปีที่แล้วแล้วก็เอ่ออะไรไม่รู้แล้วก็คุณภาพคลิปของผมตอนต้นคลิปที่มันแบบ what the hell มากเลย ใครที่เห็นหน้าปกเนี่ยก็ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ชมรู้สึกยังไง ก็หน้าปกก็ตามที่เห็นเลย เอาล่ะนะ นี่มันก็เสียเวลามาหนึ่งนาทียี่สิบสี่วิยี่สิบห้าวิยี่สิบหกวิเออพอได้ละ โอเคก็ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค รอบนี้อาจจะเสียงเปิดอาจจะดูไม่สดใสนะ เพราะว่า ผมอยู่ในห้องคนเดียว เงียบจังเลยแถมตอนกลางคืนด้วย ผมอาจจะไม่มีเวลาอธิบายหรือพูดอะไรมากนะ เพราะตอนนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ต้องเอ่อไปโรงเรียนนะ เพราะฉะนั้นผมไม่มีเวลาได้อะไรใช่ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่นะ เพราะว่าคลิปนี้อัดอัดวันเอ่ออัดวันอังคารใช่ไหมอาจจะลงวันพุธก็ได้ เออนะโอเคมาผมอธิบายก่อนอืม ทุกคนน่าจะไอจำคลิปเอ่อคนสมองหมาได้แหละเออไอหน้าจอเทาเนี่ย คือผมจะบอกว่า คือก็ขอขอขออภัยไว้ก่อนนะ กับคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ย คือผมอ่ะอาจจะไม่ได้แก้นะไอคลิปสมคนสมองหมา เพราะว่าใครที่จำได้นะ ไออะไรนะไอตรงตรงไอตรงแบบช่วงต้นต้นคลิปเลยมันหน้าจอเทาตลอดคลิปเลยใช่ปะเออ แต่เสียดายแต่ผมจะบอกข่าวร้ายว่าผมไม่ได้แก้ฮะ จริงๆถามว่าแก้ได้ไหมผมแก้ได้ฮะ แต่ว่า คือผมจะให้สาคือสาเหตุเนี่ยก็คือ คือด้วยความที่กระแสช่องผมมาหายไปไหนไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เออผมก็ เลยต้องจำเป็นที่จะไม่แก้ เพราะว่าผมเพราะว่าจริงๆไอ้คลิปนั้นอ่ะ จริงๆผมยอมรับนะ เออจริงๆอ่ะมันไม่มันไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าแก้ไปผมว่ายอดดูมันน่าจะคล้ายๆเหมือนเดิมแหละ เออ น่าจะเหมือนกับของเดิมแหละ เพราะว่าจริงๆคลิปมันไม่ได้มีอะไรมาก มันก็แค่แบบ คือถ้าแก้แล้วก็น่าจะเห็นแค่หน้าปกไลน์เพื่อนผมนั่งคุยกันมีซับไตเติลอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ เออ มันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรก็ขออภัยกับคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะ เพราะว่าเพราะว่าแบบเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าผมแก้ไปน่าจะเหมือนเดิม เพราะว่าตั้งแต่ผมลงไปเนี่ย ยอดคนดูผมไอ้นี่เลยอะเออ มันไม่ไม่ค่อยดีอะนะ เออ แต่มันเป็นคลิปอัปเดตข่าวด้วย มัน มันน่าจะ เออ ไม่เป็นไรก็นิดเดียวเนาะ โอเคโอเค ถ้าผมแบบลืมพูดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เพราะตอนนี้ผมรีบมากเลย เพราะว่ามันใกล้ถึงเวลานอนเต็มทีแล้ว มา มาถ้าผมลืมพูดอะไรก็ขออภัยจริงๆ มาผมรีบรีบ speedrun เลยแล้วกัน ขออภัยที่ที่ late เวลามาตั้งสามนาทีกว่านะ เดี๋ยวผมจะรีบ speedrun แบบเล่าเลยว่าคลิปนี้คือตั้งใจมาทำเพื่ออะไรและแบบอะไรยังไง โอเค งั้นก็ไปเริ่มกันเลย มา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคลิปนี้ผมทำเพื่ออะไรและทำทำไมและคือมันอะไรยังไงมันบลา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 อะไร มา เดี๋ยวให้ผมอธิบายก่อนนะ โอเค แต่ก่อนอื่นขอเปิดเพลงก่อนเพราะว่ามันเงียบเกินไป เอาเพลงเลยดี เอาเพลงของ Forsaken แล้วกันของ Skin Slasher เสียงประมาณนี้ได้ได้ไหมทุกคน โอเค เพลงนี้น่าจะได้อยู่แหละ โอเค ประมาณนี้แหละ น่าจะได้ละ คลิปนี้มันอาจจะเปลี่ยนอารมณ์เร็วหน่อยนะ แล้วก็เปลี่ยนแบบ reaction เร็วหน่อย แบบเปลี่ยนเพลงแบบอยู่อยู่อยู่ดีๆแบบเพลงสดใสอยู่ดีๆแบบอยู่ดีๆอามาซามิเวิร์ไอ้มันนั่นนี่เวิร์คือคือมันอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไวหน่อยนะ เพราะว่าแบบว่าผมรีบทำคลิปนี้มันมันอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไวหน่อยนะ อาจจะปรับอารมณ์อารมณ์ไม่ค่อยทันนะผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะปรับอารมณ์ไม่ไม่ค่อยทันก็พยายามปรับทันๆแล้วกันคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนอารมณ์แบบแบบอะไรนะเร็วไปหน่อยอ่ะเพราะว่าผมรีบ เอาล่ะ มา ผมเล่าตั้งแต่เนิ่นๆเลยแล้วกัน
คำถามแรก คอมเมนต์นี้หมายความว่าไง
เอาล่ะ ด้วยความที่ผมไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวไปมากกว่านี้เพราะนี้นี่มันก็ใกล้จะสิบนาทีแล้วเนี่ยเหลือแค่ครึ่งเดียวเนี่ยผมจะพยายามแบบเล่าแบบเล่าแบบให้แบบที่สุดเลยแล้วกันให้เข้าใจใจความว่าคอมเมนต์นี้มันคืออะไรก่อนมาโอเค เรามาไล่เก็บรายละเอียดกัน ก่อนอื่นคุณต้องย้อนไปก่อนเอ่อในในคลิปนี้อะนะ ซึ่งคลิปนี้ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่อะนะ โอเค ก็ถือว่านานนานอยู่ประมาณนึง โอเค เดี๋ยวเราไปไล่เก็บรายละเอียดกัน อ่ะรายละเอียดในคลิปนี้คืออะไร คือคุณต้องย้อนไปคลิปนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีมีไม่รู้ว่ามีใครอ่านคอมเมนต์ทันหรือเปล่านะ อ่ะ มาเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ทุกคนจะเห็นตรงนี้เลยนะคะว่ามีคอมเมนต์ของผมและคอมเมนต์ของเพื่อนผมนะคะที่ชื่อว่ามิ้น ซึ่งเอ่ออันเนี้ยก็ก็ต้องย้อนไปตอนช่วงที่ผมโดนก๊อปคลิปเลยเนาะ อ่ะโอเค แต่ว่าเอ่อเพื่อนของผมมิ้นเนี่ยคือเขาไม่เขาไม่ได้เกี่ยว อ่ะเขาเขาไม่ได้เกี่ยวนะ อันนี้เป็นแค่คอมเมนต์เฉยๆที่เขามาบอกประมาณว่าแบบเออช่องนี้คือช่องจริงนะคือแบบขอร้องค่ะหนูแค่อยากช่วยเพื่อนเพื่อนหนูอ่ะอะไรประมาณนี้อ่ะแต่ key หลักเนี่ยไม่ใช่คอมเมนต์ของเพื่อนผม key หลักเนี่ยเราต้องเลื่อนลงไปก่อนอ่านี่ไง พูดถึงเจอปั๊บเลย มาเดี๋ยวผมทำเสียงให้สกายคิดถึงแล้วโอ้โอเคโอเคโอเคเอาทำทำเสียงปกติ จะล้อเลียนทำไมวะเออสกายเราคิดถึงนายจังเออเอซีนีมาแมนเราจะเกมไม่โกเราชื่อซีนีมาบอยอ่านอ่านด้วยนะเออโอเคนั่นแหละเออ key หลักก็คือคอมเมนต์นี้นี่แหละของเอ่อของไอไอชายคนนี้เออ key หลักเนี่ยคือไอชายคนนี้นะ เนี่ย key หลักก็คือไอชายคนนี้อ่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคอมเมนต์ของผมนะคะที่นั่งร้องไห้อื้ออื้ออื้ออยู่อ่ะแต่แต่ไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์ของผมนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ key หลักคือไอชายคนนั้นนะไม่ใช่ของผมนะอ่ะไอไอ key หลักของไอชายนั้นอ่ะเราเก็บได้หนึ่งเบาะแสละอ่ะอันที่สอง อันนี้เราก็ต้องเอ่อเลื่อนหาไปนะคะเดี๋ยวผมขอเลื่อนหาคลิปตัวเองก่อน บื้นบื้นบื้นโอ้เมื่อไหร่จะเจอวะบื้น บื้น บื้น บื้นอันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะอ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะก่อนอื่นอ่ะเราเข้ามาอ่าเบาะแสที่สองฮะโอเคไอชายคนนี้อีกแล้ว มาเรามาหาเบาะแสต่อไปเบาะแสต่อไปก็ปีสองพันยี่สิบห้าเลยฮะอือหือตั้งสองปีโอเคมาอ่าเจอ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 อ่าโอเคเราได้เบาะแสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบาะแสที่เท่าไหร่วะสามสามสามอ่าเราได้เบาะแสมาแล้วฮะอ่าแต่อันนี้เขาใช้คนละ user กันนะฮะโอเคอ่าเราได้ตอนนี้เราได้เบาะแสมาครบแล้วฮะ โอเคตอนนี้เรากลับมาวนอยู่ที่คำถามว่าคอมคอมเมนต์พวกนี้มันคืออะไรมันหมายความว่าไงอ่ะโอเค ผมบอกไว้ก่อนว่าไอ้ชายคนนี้คือใครไอ้ชายคนนี้ก็คือเพื่อนของผมนั่นแหละแต่ว่ามันก็โยงไปถึงอีกคำถามหนึ่งว่า
คำถามที่สองเกิดอะไรขึ้น
เอาล่ะก็ขออภัยที่เปลี่ยนอารมณ์เร็วแล้วก็แบบมันดูงงๆหน่อยอะนะโอเคเพราะว่าจริงๆผมยังตอบคำถามแรกไม่เสร็จเลยอืมเอาง่ายๆโอเคอ่ะเดี๋ยวผมค่อยตอบทีเดียวเลยแล้วกันโอเคไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมรีบ speedrun แปดนาทีใกล้จะสิบนาทีแล้วเนี่ยผมไม่อยากที่คลิปมันสิบนาทีเลยเนี่ยอ่ะ เอาล่ะทุกคน แต่ก่อนผมแต่ก่อนที่ผมจะบอกเนี่ยคือผมหาเพลงไม่เจอนะว่าผมจะเอาเพลงอะไรดีเพลงมันอาจจะดูสดใสไปหน่อยนะทั้งที่จริงๆเรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมันดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะโอเคเพลงคือผมหาเพลงไม่เจอขอใช้เพลงนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะเปลี่ยนเพลงแบบอ่ะมันสามีเวิลด์อยู่ดีอยู่ดีๆแบบสดใสอยู่ดีๆเปลี่ยนอารมณ์เฉยเออก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะโอเคเพราะว่าผมรีบ โอเค ก่อนอื่นเราต้องมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะเอาล่ะโอเคมาผมจะรีบแบบรีบรีบรีบโอเคมามันมีอยู่วันหนึ่งนะผมเออกำลังเลื่อนไถอยู่ ซึ่งผมจะใช้แอปนี่แหละคือผมคือเมื่อก่อนผมมีแอปหนึ่งที่มันชื่อว่าเกมิโกใช่ป่ะอ่ะผมขึ้นหน้าปกให้ดูอ่ะแอปเนี้ยผมอธิบายแบบคร่าวๆนะมันเอาไว้หาเพื่อนเล่นเกมฮะซึ่งเอ่อซึ่งถ้าอะไรนะถ้าถ้าเออคุยกันแล้วถูกคอกันเนี่ยก็สามารถแบบ add กันได้แล้วก็เอาไว้คุยกันส่งข้อความ ก็คือส่งข้อความเสียงนั่นแหละฮะโอเค ฉันหวังว่านายจะตอบนะ ฉันโคตรคิดถึงเลย จ๊ะเอ๋สกายเรากลับมาเลย ในที่สุดหลังจากสามล้านชาติเราก็ได้เจอกัน